เออให้โชค
ยอมรับเปล่าคุณสมชาติ
พลอยากโดนปะล่ะ พี่พลอยากโดนอำหรือเปล่าล่ะ
ไม่ครับ ผมไม่อยากโดนผมถึงไม่ผมถึงไม่มานอนไง
ผมผมว่าคุณสมชาติแกไม่มีผมนะ
ผมเคยเห็นผม
<laughs>
ผมเคยเห็นแกอยู่พี่สมชาติอ่ะ ผมเคยเห็นแกอยู่ผมเห็นแวบๆอยู่
ตัวเป็นๆน่ะเหรอพี่
จำได้ว่าน้องป้อมน้องป้อมน้องป้อมบอกว่าสะดือจุ่นอันนี้แน่นอนผมก็เคยเห็นอยู่
ไอ้ในในโปรไฟล์นี่แหละ
นั้นน่ะเห็นตอนที่เขาเปิดทีแรกไง
ตอนตอนหมอตอนหมอ
รู้ไปเป็น
เออ
ตำแยจะจัดจะจัดสายสะดือมันดิ้นหนี
เคยเห็นอยู่
<laughs> เลยสะดือจุ่น
เคยเห็นปูก้อยไก่ไหมล่ะ เขาสั่งคำสั่งปูก้อยไก่อ่ะอ้วนตรงๆแบบนั้นน่ะ
คนอื่นก็เอาคนอื่นก็เอากรรไกรตัดคุณสมชาติก็อาจจะเอาไฟไฟแช็กลนก็ได้ <laughs> เลยจุด
พี่พี่โชคเคยเคยช่วงหนึ่งตาเปิดแล้วไปปรึกษาพระอาจารย์ ท่านก็บอกว่าปิดเถอะ ให้เหมือนปกติคนทั่วไป ช่วงนั้นก็ยังคิดอยู่ว่าเฮ้ยมันเริ่มเปิดอีกอีกรอบหนึ่งตอนโตตอนเป็นวัยรุ่นกว่าๆ ก็มองว่าเออถ้ามันเห็นผีเห็นอะไรมันก็มันก็เป็นการศึกษาเป็นการเรียนรู้ได้จริงไหม น้องหมวยจูว่าเกี่ยวไหม
อื
เพราะตอนเด็กๆพี่โชคก็เคยจับตาเปิดอยู่ช่วงหนึ่งเดินในตรอกที่บ้านเนี่ย
มก็เกี่ยวนะ
บ้านไหนบ้านไหนเดินไปนี่เห็นหมดเลยนะบ้านนี้มีวิญญาณนั่งอยู่เป็นผู้หญิง นั่งหน้าหมองบ้านนี้เป็นอากง บ้านนี้เป็นผู้หญิงชุดไทยเห็นเห็นทั้งตอกเลย บ้านที่มีเนี่ยจะเห็นหมดเลยแล้วก็เข้าไปเข้าไปหาตอนก็ก็เออก็ก็นึกว่าเป็นคนตอนแรกแต่พอตอนนี้เขาเริ่มไม่คุยเริ่มมองบางบางตนก็เป็นผีเริ่มมองหน้าไม่พอใจทำหน้าเฟะหน้าเละก็มี หน้าดำหน้าเขียวหน้าแดงก็รู้แล้วว่าอ๋อเราเห็นผี ก็ปรากฏ ก็มานั่งคิดเอ๊ะถ้าเห็นอย่างนี้มันก็มันก็สนุกดีนะ มันเหมือนได้เรียนรู้โลกโลกของวิญญาณ แต่ต้องวงเล็บนิดนึงว่าถ้าเราไม่กลัวผี แล้วก็รับได้ว่าจะไปเห็นอะไรบ้างประมาณนี้
ยายยายผมเคยเล่าให้ฟังว่าพวกผีปอบมันมันจะคล้ายๆลิงเหมือนพวกลิงพวกชะนีอะไรพวก
ไอ้คุณสมชาติ
หน้ามันจะขาว
คุณสมชาตินอนกลนและหลับแล้ว <laughs>
สงสัยแมวแกจะสลบกันหมดเลยไม่ได้ยินเสียง
แต่ไม่ปฏิเสธเรื่องสะดือจุนเห็นไหม
น่าน่าน่าจะอิ่มหมดแล้วอะค่ะก็เลยไม่ร้อง
ของผมแม่สะดือโบ
มันต้องมีวันไหน เนื้อไก่หมดหน้ามืดมึนมึนเมาเมา เอาแมวไปปิ้งว่าไง <laughs> ไอ้ที่หายสาบสูญสาบสูญน่ะใช่ไหมคุณสมชาติ
ใช่แล้วจ้ะอาจารย์
<laughs> ตุน ตุนซุปแมว
เขาบอก โอ้โหพวกนี้ต้อง เขาจะเอาไปลนไฟพวกเนี้ยพวกแมวแล้วคนที่เขากินอ่ะ เขาจะไปลนไฟให้หนังให้ให้ขนมันไหม้หมด ถึงจะไปทำ
ถ้ามีคนกินจริงเหรอเอ
แต่เห็นเห็นเขาบอกว่าอะไรนะ รกแมวเหรอคะที่บอกว่าจะเป็นเอ่อที่นำโชคอะค่ะ
ลกแมวลกแมว อันนั้นนำโชค
อืม
ผมเคยได้มาชิ้นหนึ่งตอนนี้ผมดูแลรักษาไม่เป็น
หายเหรอพี่
ก็เลยแบบ ขึ้นราหมด
เห็นบอกว่ามีมีมีหนีด้วยนะพี่พี่เอเห็นบอกว่าถ้าถ้าคนคนนั้นคือถ้าได้มาแล้วคือไม่ได้ปฏิบัติอะไรต่างๆอะค่ะรกก็จะหายไปเองจะกลายเป็น
อืม
จะกลายเป็นทรายหรืออะไรสักอย่างอะค่ะ
หรอโอ้แปลกดีเนาะ
อืม เห็นแม่เพื่อนเล่าให้ฟัง
แต่เขาบอก
อืม
แต่เห็นแม่เพื่อนบอกว่าถ้าถ้าถ้าเกิดใครได้รกแมวแล้วให้แบบว่าประมาณว่าให้
เขาบอก
อ่า ให้ใช้ผงอะไรนะผงผง
ล่มชูชีพ
ผงขมิ้นนะคะ ผงขมิ้นนะคะคลุกคลุกแล้วก็ตากแดด
ใช่
กันหนีอะไรประมาณนั้นนะ
เขาอ่าใช่แล้วก็ไป ตากตากแดดแล้วก็ลงน้ำมันจันทร์แล้วก็ปิดทอง
อืม
อ่าเขาบอกว่าอะไรนะ
<coughs> ปิดทองนะ
มีพระอาจารย์อะไร
แมวแมวต้องคาบลกมาให้เองใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
อืม
ถ้าเราไปเอามันไม่ไม่มีประโยชน์
อืม
พี่พี่ผมก็เคยได้แมวมันคาบมาให้เขายังถ่ายรูปให้ผมดู
หรอ แล้วชีวิตดีขึ้นยังไงอะ
มีโชคมีลาภมีเงินทองไงแล้วแต่ถ้าคนค้าขายขายของดีไง
อะไรนะ เขาเขาเขา เขาเป็นคนเขาเป็นคนไม่ค่อยเชื่อแล้วตอนหลังไปอยู่ไหนแล้วครับพี่ชายผมเป็นคนไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้
หรอ
จะใส่พานปิดทองใส่พานเล็กๆไว้ถ้าขายของก็จะไว้ตรง
อืม เขาก็ไม่ได้สนใจอะไร แต่แมวแมวคาบมาให้แต่เขาก็ไม่ได้สนใจกงจริงๆกว้างๆอะไรเพราะเขาไม่ไม่รู้ว่าทำยังไงอะไรเขาไม่ได้สนใจเลย
อื ม
แล้วบางคนรู้คุณค่าเขาก็เอาไปทำให้ถูกต้องอะไร เอาไปปลุกเสกเอาไป
อืม
คนก็จะ
อะไร
อ่าอะไรนะเอาไปให้หลวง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 พ่อที่มี ไอ้นี่นะคะ
มีคาถา
เราต้องไปปลุกเสก
ใช่ค่ะ
ไปเข้าพิธี
แปะ
มียา
พุทธาภิเษกเลยก็ได้
ทองแล้วก็ ขัดกรอบอะไรประมาณนี้ค่ะ
ลงของให้ไง เขาจะลงทางเมตตาค้าขาย
ใช่ต้องเอาไปวัดไปให้หลวงพ่ออะไร เจิมอะไรให้เลย
อืม
ใช่ค่ะ
โลกนี้มันก็มีเรื่องอะไรแปลกๆเนาะ หลายๆเรื่องผมยังไม่เห็นเองบางครั้งผมก็ไม่ค่อยเชื่อนะ แต่อย่างพอดูรายการ The Ghost Secret อาจารย์โอเล่นะ ดูอาจารย์เนอะไรบางอย่างเออมันมันเป็นอะไรที่อย่างคนที่โบราณโบราณที่ อย่างตัวตายตัวแทนการแก้เคล็ด ตัดเล็บตัดผมใส่กระทงลอยน้ำจุดเทียนอะไรต่ออะไร สมัยก่อนนะผมจะคิดว่าอะไรรู้ไหม มันจะเกี่ยวหรอคือบางครั้งเราคิดเป็นวิทยาศาสตร์ไม่ใช่ใช่ไหมครับ ก็มองว่าอืม มันน่าจะอยู่ที่การกระทำหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าแต่พอตอนนี้ช่วงหนึ่งที่ผมตอนเด็กๆอ่ะ มันมันเคยมีแบบว่าวิญญาณน่ะมากระซิบข้างหูจะเอาชีวิตจะฆ่าผม ช่วงหนึ่งก็ในตรอกเนี่ยเขาจะมีจะมีน้องชายพ่อเรียกว่าอายีเจกอะนะเขาจะมีรถหกล้อ ก็จะชวนคนในตอกเนี่ยไปสมมุติว่าว่าวัดเนี้ย มีการแก้เคล็ดเช่นนอนในโรงสะเดาะเคราะห์ ทำบางสกุลเป็นบางสกุลตายผมก็ติดรถไปด้วยแล้วก็เออมีความรู้สึกว่าอยากไป แล้วก็ลึกๆเนี่ยคือคือบอกทุกคนนะ ผมโดนวิญญาณตามแล้วก็มันก็มีเรื่องอะไรที่ รอดตายเฉียดตายผ่านความเป็นความตายที่บอกโดนโดนเพื่อนยิงหัวนะ และหลังจากนั้นก็รู้สึกว่า บางครั้งไอ้พวกเนี้ยแล้วก็รวมทั้งวิญญาณด้วยมันอยู่ใกล้ๆตัว นะครับอันนี้มาตามมาจากอดีตชาติแล้วก็ส่วนชาติปัจจุบันเล่นดนตรีไทยเนี่ยเพื่อนที่เขาร้ายๆมันมีอยู่ไง แล้วมันก็คอมเมนต์กันอยู่ไม่ถูกกันประมาณนี้แต่ผมก็เชื่อมั่นในในความเป็นตัวเองนะว่าเราก็ ยืนอยู่แล้วก็ดำเนินชีวิตอยู่ในความดีไม่ใช่เป็นคนที่จะไปอันธพาลหรือเป็นคนเลวร้ายจะไปหาเรื่องใครไม่ใช่นะ ก็ ก็คิดคิดอยู่ว่า เออ จะได้อยู่จนโตเปล่าจะเลยชั้นประถมไหมอะไรเงี้ยมัธยมอะไรเงี้ยแต่แต่แต่ตอนอยู่อยู่ที่ ไปบางสกุลเป็นบางสกุลตายนั้นยังอายุไม่เกินป หกนะยังไม่เกินสิบสอง ก็ขอติดรถไปด้วยปรากฏว่าพอไปวัดนั้นนะ ก็นั่งกันไปโอ้เป็นเกือบไกลนะข้ามข้ามจังหวัดเลยอะ ผมผมจำไม่ได้แล้วว่าอ่างทองหรืออะไรแต่อยู่ในภาคกลางเนี่ยแหละ นะครับก็นั่งรถหลายชั่วโมงนานนานเลยแหละไปไกล ก็รถหกล้อก็คือของน้องพ่อเนี่ยพอดีเขาก็มีอาชีพขับรถส่งกล่องไก่ พอช่วงว่างก็ชวนกันไป ก็หลายคนก็ทำพิธีนะก็ไปนอนนอนในโรงซึ่งผมเป็นเด็กผมก็ไปไปกราบบอกหลวงปู่อ่ะบอกว่าหลวงปู่หลวงปู่ ช่วยทำให้ผมด้วยได้ไหมผมผมอยากทำ แล้วแล้วแกก็เหมือนมองว่าเออยังเป็นเด็กอยู่ใช่ไหมผมก็เลยบอกว่าผมก็ไปกระซิบบอกท่านนะบอกว่าหลวงปู่ครับ ผมนะมีวิญญาณน่ะ เหมือนเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยมันมันมาพูดมันมาอะไรเนี่ยมันหมายเอาชีวิต แล้วก็ชีวิตก็เคยผ่านความเป็นความตายมา ก็คือมันก็มีวิบากกรรมมีกรรมอ่ะตอนนี้หลวงปู่ท่านก็มองแป๊บหนึ่งท่านก็ยิ้มท่านก็บอกเออเออเออ อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวทำให้แล้วผมก็ถามท่านนะว่าหลวงปู่ ผมจะจะตายตั้งแต่เด็กไหมจะได้อยู่โตไหมแกก็มองว่าเออเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเองไอ้หนูเองเข้าเป็นทำพิธีนอนบังสุกุลเป็นบังสุกุลตายเนี่ย เดี๋ยวเองจะจะปลอดภัยแล้วมันจะไม่มีอะไรแล้ว ผมก็อู้ตอนนั้นนะที่วัดเนี่ยนะมีโลงนะ เต็มเลยไม่ต่ำกว่าห้าใบหกใบหรือหรือจะมากกว่านี้น่าน่าจะอยู่ประมาณห้าหรือหกใบเนี่ยแหละ พอพอเสร็จพิธีในกลุ่มหนึ่ง กลุ่มต่อไปก็จะลงไปนอนในโรงลงไปนอนในโรงแล้วเอาผ้าขาวปิดอะไรเงี้ยแล้วท่านก็จะสวดมนต์ทำพิธีอะไรต่ออะไร ผมก็รู้สึกว่า ในในความรู้สึกผมนะ ฟังบทสวดอะไรต่ออะไรแล้วมีความรู้สึกว่าเออมันคล้ายๆกับว่า เหมือนเราได้ตายไปแล้ว แล้วก็เพื่อจะได้มีชีวิตใหม่แล้วก็ผีหรือเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยมันจะได้ไม่จองเวรจองกรรม แต่พอเพิ่งดูรายการมหัศจรรย์มูอาจารย์เน อาจารย์เนเขาจะพูดทำนองว่าการทำพิธีหรือ การหาตัวตายตัวแทนหรืออะไรพวกเนี้ยนะแก้เคล็ดเนี่ย คือเป็นการเหมือนหลอกผี หลอกผีให้ให้เขารู้สึกว่าเออไอคนชื่อเนี้ย มันตายไปแล้วนะ เขาก็จะจะไม่ไม่ไม่อยู่หลังควานประมาณนี้ แต่โดยส่วนตัวผมผมก็หลังจากเสร็จพิธีนี้นะ มันโล่งอกแบบบอกไม่ถูก แล้วหลังหลังจากนั้นก็รู้สึกว่าเออสบายใจแล้วก็ ไอ้ผีที่มากระซิบข้างๆอะไรต่ออะไรมันก็หายไปเลยนะ หายไปเลยช่วงนั้นแบบ มีมีความรู้สึกว่าสดชื่นขึ้นแล้วก็ ไม่ไม่เครียดไม่ทุกข์กับสิ่งที่ได้มีวิญญาณตามมันหายไปแต่ก็เชื่อในจุดหนึ่งว่าบารมีของหลวงปู่และพระที่วัดนี้ด้วยนะครับ
มันเหมือนเป็นเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยแล้วก็แบบว่าเราสวดบางสกุลตาย
พี่โชค
ฮะ
แล้วก็แล้วก็ค่อยมาสวดบางสกุลเป็น
อยู่ อยู่นครปฐมพี่โชครู้จักวัดใหม่ไหม
วัดใหม่ปินเกียวอ่ะ
วัด วัดใหม่สาธุอะ
ไม่ไม่รู้จัก
อยู่ใกล้ๆวัดบางแก้วอ่ะ
ไม่
อยู่ใกล้วัดบางแก้ว
คือ คือพี่โชคจะอยู่เมืองนครปฐมเท่านั้น นอกนอกออกไปไม่ค่อยรู้จักอะไรนอกจากว่าวัดดังๆที่เขาลือชื่อกันในเมืองอะถึงจะรู้จัก
ก็เนี่ย เนี่ยก็ดังพี่พี่พี่โชคลองพิมพ์เข้าไปสิวัดใหม่สาธุ
วัดใหม่สาธุโอ้ตั้งแต่อยู่มาจนโตนี่ไม่เคยได้ยินชื่อเลย
จะจะขึ้นเลยแหละ ครับ อยู่ อยู่ข้างๆวัดวัดไอ อะไรวัดวัด วัดวัดบางแก้ว ผมจะไปทำพิธีตรงวัดนี้นะ
หรอจะไปทำพิธีอะไร
ก็คือไปทำพิธีสะเดาะเคราะห์หรือ สะเดาะเคราะห์สะเดาะอะไร
อ๋อ
แล้วก็ถ่ายถวายผ้า ผ้าอะไรนะ ถวายผ้าผ้าปูโลงผ้าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ผ้าผ้าบางสกุล
ก็คือทำเสร็จ เออผ้าบางสกุล แล้วก็
อืม
สักยันต์สักอะไรมาผมไปทำอยู่นั่น
เขาเรียกว่าทำพิธีต่ออายุสืบชะตา
รอบเดียว ใช่ใช่ครับ พอทำอยู่นั่นนะออกมา ผมถูกหวยสามงวดติดอ่ะ
โอ้
เหมือนเหมือนแกจะเจิมเจิมลายมือด้วยแกจะเจิมลายมือ
ดีใจด้วย อืม
เจิมลายมือเศรษฐีอ่ะ
อื
เจิมลายมือเศรษฐี
ม คือคือ
อยู่ใกล้ๆอยู่ข้างวัดบางแก้วเลยวัดเนี้ย
ขอขอแทรกขอแทรกตรงนิดนึงคือเรื่องเรื่องเรื่องกรณีไปทำพิธีหรือไปอะไรเงี้ย ผมมองว่าดีนะ อย่างสมมุติคุณพลไปเนี่ย ไปเจอ พระ กลุ่มหนึ่งณวัดนั้นไปร่วมทำบุญบุญบารมีของพระภิกษุสงฆ์อ่ะใช่ไหมครับ แล้วบางครั้งก็อาจจะมีเทวดาที่วัดใช่ไหมครับ
ใช่
ก็ขจัดปัดเป่าสิ่งไม่ดีหรืออะไรที่จะมาขวางชีวิตไงเช่นโชคลาภโดนขวางเจ้ากรรมนายเวร บดบังปิดบังอะไรก็จะได้แบบได้บุญแล้วเขาก็จะได้คลี่คลายหรือหายไปเลย ดีดีทำแล้วดีครับเห็นด้วย
แต่ไปไปทำมาตั้งแต่นั้นมาก็คือเหมือนแก แกจะมีข้อห้ามอย่างหนึ่งคือห้ามด่าแม่ หรือพูด
อืม
แต่ผมก็ไม่เคยด่าแม่นะจะแต่จะพูดแบบว่า แม่งเอ้ยแบบขับรถอย่างเงี้ยเออเนี่ย
อ๋อแต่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 จริงๆอันเนี้ยก็ด่าแล้วเพราะว่าไอ้ไอ้คำแรกนั่นก็
มันเลยแบบ
เขาก็ห้าม
คือ นั่นแหละใช่เลยคำนั้นน่ะ
เนี่ยเขาก็ห้าม
เออเนี่ยนี่แหละทุก ทุกวันนี้ผมก็เลยแบบไม่ถูกหวยเลย
อ
แต่แกห้ามแกืห้ามไหมห้ามด่าแม่
ม
ห้ามด่าแม่กับห้าม ไอ อะไรอะค คากคากเสลดลงในโถส้วม ลงในโถเป็นโถอะไรก็ช่างอ่ะ
อืม
แกจะห้ามอยู่สองข้อ
อืม อ่าแต่แต่มันก็มีอยู่อย่างตอนผมฝังเหล็กไหลเนี่ยผมก็จะบอกหลวงพ่อหลวงพ่อพูดแทนให้เลยว่าถ้าลูกศิษย์คนนี้ ข้อห้ามอะไรเกิดทำไม่ได้หรือด้วยเหตุใด ขอครูบาอาจารย์อย่าถือโทษ อย่าเอาผิด คุณพลต้องอธิษฐานจิตไปด้วยอ่ะ อย่างอย่างอย่างผมเนี่ยไอ้เรื่องบ้วนน้ำลายลงโถส้วมเนี่ยผมก็มองว่า อ่ามันมีเชื้อโรคถ้าเราไม่สบายใช่ไหม แล้วบ้านผมก็มันไม่ได้มีร่องแบบน้ำไหลไปอ่ะผมก็ลงผมมองว่าถ้าเราเข้าโถส้วมแล้วมันก็ลงลงในในบ่อเกิดน่ะ มันก็จะดีมันไม่ไม่สกปรกออกไปเลอะพื้นดินที่เราต่อท่อออกจากห้องน้ำเข้าใจเนาะ อย่างผมอยู่ชนบทของของเขตป่า
ไม่ไม่ ไม่รู้สิอันนี้อันนี้เป็นข้อห้ามของแกแค่สองข้อนี่แหละถ้าใครทำได้นี่ก็จะดีมาก
อืม อย่างอย่างที่
พอหลังจากที่ผม ผมถูกหวยมาสามงวดแล้ว
อืม
หน้าหน้าผมจะเป็นพูดแบบขับรถนี่แหละพูดแบบเวลารถตัดหน้ารถอะไรอย่างเงี้ย
อืมต้องต้องงด
ชอบพูดว่าแม่งเอ้ยอะไรออกไปอย่างเงี้ย
ไม่คุณคุณพลก็ต้องงดอ่ะต้องมีสติแล้วก็พยายามตั้งใจเลยว่าจะไม่นึกคำนี้อีกแล้ว มันมันต้องละละให้ได้ไปเลย ฝึกไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ทำได้ครับ
พี่พี่พลเคยสักน้ำมันไหม
นี่ผมว่าจะไปใหม่อยู่ สักครับ
ใช่ค่ะสักน้ำมัน
สักเต็มหลังอยู่ครับ
สักน้ำมันไปทำมากี่ครั้งแล้วพี่
ผมไปสัก มาประมาณ สามสี่ครั้งนะไปสักมา มีหนุมานยันห้าแถวแล้วก็ ยันแปดทิศ แล้วก็มี อะไรอะ รูป ถุงเงินถุงทอง
อืม
แล้วก็ยันณชาลิติข้างฝ่ามือสองข้าง
อืมแล้วคิดว่าทำแล้วดีไหม
มันก็ มันก็ดีขึ้นนะครับตอนไปทำใหม่ๆกัน
อื
แต่ช่วงนี้ก็
ม
ก็เหมือนอยู่ตัวมันเสมอตัว
อืม
เหมือนเสื่อมใช่ไหมพี่
น่าจะ
คือถ้าเราจะให้มันสูงขึ้นสูงขึ้นเราต้องหมั่นภาวนาเรื่อยๆมันก็จะนั่นขึ้นไป พวกในของก็จะนั่นขึ้นไปสูงขึ้นไปเรื่อยๆไม่ลง
แล้วต้องถือศีลให้เคร่งด้วยนะ
ต้องถือ
พูดถึงเรื่องลกแมวหนูจูจะเล่าให้ฟังว่าเอ่อ สามีของเพื่อนเพื่อนเพื่อนสมัยเรียนของหมูจู
อือหือ
เมื่อก่อนนี้เขา เอ่อพี่เขามาทำงาน ก่อสร้างประมาณนั้นนะคะแล้วแกก็จะเป็นคนที่มีน้ำใจจะซื้อข้าวให้แมวนั่นนี่โน่นนะคะและทีนี้แมวในไซต์ก่อสร้างอะค่ะเขาเขาคลอดเขาก็เลยคาบคาบรกเขาอะไปให้ พี่คนนี้ประมาณนั้นนะคะแล้วพี่เขาก็จะอ่าเขาก็จะเอาเอาเอามา
อืม
เก็บไว้เป็นอย่างดีอะค่ะ
อืม
ก็คือหลังจากนั้นก็คือแกก็จะทำบุญนั่นนี่โน่นอุทิศบุญให้กับลกแมวอะไรด้วยประมาณนั้นนะคะแล้วอยู่มาวันหนึ่งแกถูกหวย
อืม
ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง น่าจะประมาณสามใบอะค่ะ
โอ้โห
ถูกเสร็จแล้วก็เลยกลับไปที่บ้าน กลับไปที่บ้านอ่าตอนช่วงนั้นก็คือยังปฏิบัตินั่นนี่โน่นดีอยู่ แล้วก็มาชอบเพื่อนสมัยเรียนของไมจู
อืม ครับ
เสร็จพอเพื่อนเพื่อนเพื่อนเรียนจบเขาก็แต่งงานกันพอหลังจากที่เขาได้แต่งงานกับเพื่อนเสร็จแล้วเหมือนกับเขาจะเป็นคนที่เหมือนลืมตัวป
อืม อืม
ระมาณนั้นนะคะ
อืม
และทำผิดศีลด้วยไม่ได้ปฏิบัตินั่นนี่แล้วทีนี้ลกแมวจากที่ลกแมวที่เป็นลกแมวก็กลายเป็นดินนะคะ
อืม โอ้
ค่ะ
ไม่น่าเชื่อ อันนี้อันนี้
อืม
น้องหมวยจูไปเห็นกับตาเลยด้วยหรือว่าเขาเล่าเขาบอก
อ่าอันนี้คือเพื่อนเล่าให้ฟัง
อ๋อ
คือก่อนหน้านั้นคือเขาก็
เพื่อนคือคนที่แต่งงานกับผู้ชายคนเนี้ยนะ
มีความสุขดี ใช่ค่ะแล้วทีนี้แล้วก็แบบไปแบบเหมือนกับหลังหลังจากที่หลงตัวเองว่าตัวเองรวยนั่นนี่โน่นเออได้แต่งงานกับเพื่อนเมจูเสร็จแล้วก็ไปมี
อืม
ไปไปมีชู้อะค่ะ อ่าประมาณนี้นะคะ
อืม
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 ประมาณนั้นหลังจากที่นั่นก็คือ ก็กลายเป็นเขาก็ได้เลิกลากันประมาณนี้นะคะแล้วก็เห็นเขาบอกว่าลกแมวก็กลายเป็นกลายเป็นดินไปเลยอะค่ะ
แล้วความที่เขาร่ำรวยเขายังรวยเหมือนเดิมไหม
เห็นเพื่อนบอกว่าหลังจากที่เลิกกับเพื่อนแล้วก็ เอ่อก็ไม่ได้รวยอะค่ะก็กลับมาเป็นไอ้นี่นะคะ
หรอ
ชนชั้นแรงงานเหมือนเดิม
โอ้ อืม ไม่ทำตามสัจจะที่รับปากไว้ กับสิ่งที่
ใช่ค่ะ
เป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหม ประมาณนี้
ใช่ค่ะ
อืม อ่ะเดี๋ยวถามถามน้องหมวยจูหน่อย ช่วยช่วยดูแล้วก่อนพี่โชคจะลงไลฟ์เร็ว อ่าเดี๋ยวพี่จะอธิษฐานเชิญ ตอนนี้ไม่รู้ในบ้านพี่มีวิญญาณอะไรอยู่ใกล้ๆตัวบ้างนะ
ไม่ต้องเชิญมาหรอกพี่อาจารย์
อยากจะเชิญให้ดูหน่อยมีมีอยู่ท่านหนึ่งนะอยากให้
ไม่ต้องหรอก เออ
ให้เห็นนะอยากให้เห็นนะ อยากให้เห็นนะ นะ ช่วยช่วยดูให้พี่โชคหน่อยเร็ว
แต่ แต่เหมยจูพลังน้อยเป็นไข้หวัดอยู่
เกี่ยวด้วยหรอพอไม่สบายมีไม่เห็นด้วย
อ๋อของของของเหมยจูจะคือเหมยจูจะเป็นคนที่
ถ้าเห็นเห็นเอง
ถ้าถ้ามีประจำเดือนถ้าไม่สบายคือถ้าเราไม่เต็มร้อยอะค่ะอาจารย์แล้วก็วันโกนวันพระอะจะคือจะจะจะไม่ค่อยเห็นอะไร
อืมอืม อ๋อ แต่เรื่องตาทิพย์นะ ผม ผมไอ้นี่เดี๋ยวจะบอกก่อนว่าคุณคุณธนวัฒน์คุณธนวัฒน์กลับจากเมืองจีนแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเชิญคุณธนวัฒน์ขึ้นมาคุยด้วย
ก็คืออ่าหลังๆมาคือจะเป็น จะจะไม่ค่อยขอไอจากที่ ที่เขาอาจารย์ฟังว่าหลังจากที่ อ่าสวดมนต์นั่นนี่โน่นอะไรบ่อยๆเวลาแผ่เมตตาอะไรก็จะจะขออธิษฐานเป็นคนปกติอะไรประมาณนั้นน่ะจะขอคืนไอ้ตรงนี้คือแต่คือเหมือนเหมือนกับแต่ถามว่ามันหายไปไหม
อืม
มันก็คือลดลง ประมาณนั้นนะคะ
อืม เพิ่งดูมา
แต่บางทีมันก็จะมีมีมีเห็นมีสัมผัสอะไรประมาณนั้นนะคะ
เพิ่งเพิ่งดูคลิปหนึ่งมาเขาบอกว่า แม่ชีมั้งเอ้ยลืมหรือไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวนึกก่อนไม่รู้ไม่รู้ดูใครลืมลืมแล้ว เดี๋ยวต้องนึกก่อน คนที่เคยมีตาทิพย์ดีแล้วเสื่อมเขาบอกว่าบางครั้งนะ อ่าสมมุติไปเจอพระพระเกจิพระปฏิบัติดีหรือพระอรหันต์อะไรในประเทศ แล้วคุณธรรมบุญเราน้อยกว่า แล้วเราไป ไปจะไปดูท่านอย่างเงี้ย เหมือนเหมือนพอทำอย่างนี้ปุ๊บ เสื่อมเลย วิธีแก้คือต้องจุดธูป ไปตรงนั้นแล้วไปขอขมาลาโทษสวัสดีครับคุณธนวัฒน์อ๋ออยู่ประเทศจีนอยู่นะครับผม กลับพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวค่อยมาคุยกันแล้ววันนี้คุยกันได้บ้างไหมเจอผีบ้างไหมครับคุณธนวัฒน์ ตอนนี้ประเทศจีนกี่โมงครับผม น้องหมวยจูเข้ามารู้จักคุณธนวัฒน์ยัง
ยังค่ะ
เออตอนน้องหมวยจูกับน้องมะลิเข้ามา คุณธนวัฒน์เขาไปเมืองจีนพอดี นะ